แต่ก่อนจะไปดูเขาเล่นเกมนะคะ เขาขอแนะนำร้านโจ Robux Shop ร้านเติมเกมและฟาร์มเกม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเพชรหรือ evo ตัวละคร map Anime Adventure หรือ map Blox Fruits อีกทั้งยังมีไก่เพชรและไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับใครที่ชอบความเสี่ยงนะคะ มีโซนเสี่ยงดวงสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงโดยเฉพาะ อีกทั้งยังมี gift card Roblox ขายอีกนะคะ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะคะ ร้านนี้ดีมาก こんにちは สวีดัสสวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ค่ะเรากลับมาอยู่กันในเกม Anime Adventure อีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะเขาไม่ได้มาสุ่มตัวให้เพื่อนดูนะ วันนี้เขาจะมารีวิวตัวละครที่ได้จากการลงหอคอยหนึ่งร้อยชั้นเนาะ ซึ่งจะเป็นตัวละครไหนไปไม่ได้คือเจ้าตัวละครที่ยืนอยู่ข้างๆเรานี่เอง นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าตัวละครที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ก็คือมีชื่อว่า Raylay เนาะเป็นตัว limited ที่ได้จากการลงหอคอยหนึ่งร้อยชั้นในอัปเดตสิบสอง ซึ่งตอนนี้หอคอยก็ได้รีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อย่าลืมไปเล่นกันนะคะทุกคนเพราะว่าตัวละครที่อยู่ในหอคอยเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่สามารถตามหาได้อีกแล้วนะคะ เป็นตัวละคร limited เนาะก็สำหรับใครที่ลืมในซีซั่นไม่ใช่สิอัปเดตสิบสองเนี่ยก็ต้องเสียใจด้วยนะ เพราะว่าหาไม่ได้แล้วนอกจาก trade ก็ไม่รู้ว่าจะเปิดให้ trade ตอนไหนเนาะโอเค พอเราใส่ตัวละครในช่องแรกแล้วนะคะ เราก็จะได้ skin ใช่ไหมเขาเรียก skin หรือเปล่า เออ ก็ได้ผ้าคลุมของเจ้าตัวนี้แล้วก็ได้ท่าทางถือดาบอะไรต่างๆ มาเหมือนกันเป๊ะ เหมือนโคลกันออกมาเลยนะคะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครนี้กันดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะพออยู่ใน map อ้อก่อนอื่นนะคะ ก็คือตัวละครเนี้ยค่ะเขาอัพได้แค่ แปดสิบสาม เวลเนาะ ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเขาต้องเก็บเขาเรียกว่าอะไรอะของไว้อัพตัวอื่นเนาะในอัปเดตสิบสาม เพราะว่าในอัปเดตสิบสามนี้เนี่ยตัวละครเข้าเยอะมาก ซึ่งมันเป็นดวงหรือว่าอะไรของเขาไม่รู้ทุกคน คือเขายังไม่เห็นมันเข้าตู้เลยอะเออโคตรซวยกะแบบกะสุ่มเต็มที่แต่ยังไม่เข้าตู้เลย ก็เลยต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเขาเก็บของไว้รออัพเจ้าตัวในอัปเดตสิบสามนะคะ ทุกคนก็ได้แปดสิบสามเวลก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแหละอะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน <laughs> โอเค เดี๋ยวเข้าไปอยู่ใน map กันเลยดีกว่าทุกคนปิ้วโอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map แล้วก็วางตัวสักแป๊บหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเจ้าตัวนี้นะคะใช้เงินวางครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เนาะถือว่าไม่ได้แพงมากอยู่กลางๆ เออและทีนี้เขาก็หยิบโอชิใส่มาด้วย คือแบบอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง พอวางไปแล้วนะคะ damage เริ่มต้นที่มีโอชิช่วย buff เนี่ยโอชิเวลตันแล้วนะทุกคนที่เขาอัพเนี่ยโอชิเวลตันนะคะอยู่ที่ สามพันสองร้อยสิบหก เนาะถือว่าก็เยอะอยู่นะทุกคนเออเทียบกับเขาเรียกว่าไงตัวที่ไม่ได้ evo evo ไม่ได้นะ ถือว่าเยอะอยู่ โอเคเดี๋ยวอัพนี้แป๊บพอจะอัพไปขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงินอัปเกรดเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย ถ้าไม่มีโอชิเนี่ยก็จะประมาณ สองพัน นะคะทุกคน แต่ก็โอชิเป็นตัวที่โคตรโกงทุกคน ถ้าใครจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องการตัว buff อะโอชิคือแทนได้ทุกอย่าง เป็นตัวตึงตอนนี้มาก ถ้า part นี้ไม่ได้คือแบบโคตรจะเสียใจทุกคน ทุกคนจะเสียใจทีหลังมากถ้าไม่ได้ตัวนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปกดรับหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ เพราะว่าสายฟรีก็สามารถมีได้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าต้องเติมตังค์อย่างเดียวถึงสามารถมีได้เนาะ พอเอามาขั้นนี้นะคะ พลังการโจมตีของเจ้า Raylay เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสาม พอเอาไปขั้นต่อไปเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพั พันสามร้อยสิบห้า ระยะเวลา cooldown ลดลงนะคะ จาก เจ็ดจุดสอง เหลือ หกจุดแปด ระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสองจุดเก้า ใช้เงินในการอัพไปขั้นต่อไปเนี่ย สองพัน เยน ก็ถ้าไม่มีโอชินี่เขาจำไม่ได้นะว่ามันเท่าไหร่ โอเค พอเอามาถึงขั้นนี้นะคะ พลังการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เนาะ พอเอาไปขั้นต่อไปเนี่ยจะแบบเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ด ระยะเวลา cooldown ไม่ลด ระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบสองจุดเก้า เป็น ยี่สิบห้าจุดศูนย์ จากตอนแรกจะเหมือนการฟันดาบแล้วก็แบบเหมือนต่อยเฉยๆทุกคน แต่ตอนนี้เป็นการที่ฟันดาบแล้วก็ปล่อยพลัง เอ๊ะ มันก็ไม่ได้ต่างจากอันแรกมากนี่หว่า เออแต่มันก็ต่างอยู่นะทุกคน ไม่ใช่ไม่ต่าง โอ้ยโอชิโคตรน่ารักทุกคนแบบมาอยู่ตรงนี้แล้วน่ารักมากตอนนี้อยู่เวลที่สามนะคะ พลังการโจมตีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ด เอาไปขั้นต่อไปเนี่ย เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ระยะเวลา cooldown ลดลงอีกจาก หกจุดแปด เหลือ หกจุดสาม ระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นนะคะ จาก ยี่สิบห้าจุดศูนย์ เป็น ยี่สิบหกจุดศูนย์ เนาะ วง Circle แอล อี อะตรงเนี้ย เออ มันก็กว้างนะโอชิเนี่ยเขามีทำคลิปรีวิวไว้อยู่นะคะ ว่ามันมีข้อดียังไง ข้อเสียยังไง แต่ก็ไม่มีข้อเสียเลย นอกจากเขาเรียกว่าไง ขายไม่ได้นั่นเอง แต่ก็ไม่ใช่ข้อเสียที่หนักหนาสาหัสขนาดนั้นนะคะทุกคน พออัพเลยขั้นที่สี่นะคะ พลังการโจมตีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบเจ็ด อัพไปขั้นต่อไปเนี่ยจะแบบกระโดดเลยนะคะ จาก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ระยะการโจมตีก็เพิ่มขึ้นเยอะมากจาก ยี่สิบหกจุดศูนย์ เป็น ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง นี่ตอนนี้รูปแบบการโจมตีได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ จากที่เหมือนฟันชงเชงแล้วก็ต่อยตอนนี้เป็นเหมือนกระโดดฟันโซโบโซบะโซบะโอเคเดี๋ยวเขาจะลองนับฮิตซิว่ามันมีกี่ฮิตประมาณสอง สาม สี่ฮิตเออไม่เกินนี้ไม่เกินสี่ไม่เกินสี่นะคะทุกคนจากที่เขานับเมื่อกี้นะไม่รู้ว่านับถูกหรือเปล่าอยากลองนับดูนะว่าถูกไหมตอนนี้นะคะพลังการโจมตีเลเวลที่ห้าเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ พออัพขั้นต่อไปเนี่ยจะเป็น สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะทุกคนแบบเพิ่มมาแบบก้าวกระโดดอีกแล้วอ่ะเออระยะเวลา cooldown นะคะเพิ่มขึ้นจาก หกจุดสาม เป็น แปดจุดเจ็ด โหแปดวิถือว่านานมากนะระยะเวลา cooldown เนี่ยระยะการโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ถ้าอัพขั้นต่อไปเนี่ยจะเพิ่มเป็น ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง แต่ระยะการโจมตีนี้กว้างมากเลยนะเออมันกว้างแบบกว้างอะทุกคนระยะเวลา cooldown ถือว่าเยอะนะเยอะเลยแหละตอนนี้อยู่เลเวลที่หกนะคะถ้าอัพต่อไปเป็นเลเวลเจ็ดเนี่ยพลังการโจมตีจาก สี่หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ระยะเวลา cooldown ลดลงนะคะจาก แปดจุดเจ็ด เหลือ แปดจุดสอง ระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นอีกนะคะจาก ยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง เป็น สามสิบจุดสอง เฮ้ยระยะการโจมตีคือแบบโคตรกว้างจะเป็น Full แอล อี อยู่แล้ว แล้วอย่างหนึ่งนะคะเจ้าตัวนี้นะคะเป็นตัวตี slow ด้วยทุกคนจากที่สังเกตมานะคะเจ้าตัวนี้เหมือนจะ stun creep ได้นะถ้าเขาดูไม่ผิดอะเหมือนมันจะ stun creep ให้แบบให้มึนได้มันจะมีจังหวะหนึ่งที่มันแบบ stun creep อะเห็นปะเห็นปะก็คือเป็นตัวตี slow นะคะโอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ขั้นที่เจ็ดเนาะพลังการโจมตีตอนนี้สูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าไปขั้นต่อไปเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดห มื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งเขาเรียกว่าอะไรอะพลังการโจมตีนี้นะคะ บวกเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากโอชิแล้วนะคะทุกคน คือโอชิเนี่ยมันบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ระยะเวลา cooldown ไม่ลด ระยะการโจมตียังเพิ่มขึ้นอีกจาก สามสิบจุดสอง เป็น สามสิบเอ็ดจุดสอง กว้างอะไรขนาดนั้นน่ะ มันจะมีจังหวะที่ stun creep อยู่อะถ้าทุกคนสังเกตนะ มันจะมีจังหวะเนี่ยเห็นปะเนี่ย stun แล้วเฮ้ย เป็นตัว เป็นตัวตี slow ที่มาพร้อม damage อะถือว่าดีนะ โอเคทุกคนตัวนี้อัพได้ทั้งหมดคือ แปด ขั้นนะคะ damage สูงสุดที่มีโอชิบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนาะเขาว่าถ้าเวลร้อยเนี่ยก็น่าจะขึ้นไปถึงแสนอยู่นะ เออ แต่ว่าเขาได้แค่ แปดสิบ เวลไง อาจจะไม่ถึงแสนก็น่าจะประมาณ เก้าหมื่น เก้าหมื่น นะเออ ไม่ เก้าหมื่น ก็หนึ่งแสน แต่เขาว่า หนึ่งแสน นะคะ ทุกคนก็ต้องลองเอาไปอัพให้มันตันหนึ่งร้อยเนาะถึงจะรู้ เขาอัพได้แค่ แปดสิบ เนาะ <laughs> ก็คือแบบต้องเก็บของไว้อัพตัวอื่นน่ะ เออ ก็แบบขี้หวงแหละ เอาตรงแบบกักของไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่เขาเคยบอกนะคะว่าตัวละครเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราอะไม่ได้อัพให้มันเวลร้อยหรือว่ายังไม่ได้อีโวเนี่ย คือเราไม่สามารถเห็นประสิทธิภาพสูงสุดของมันได้เลย เราต้องพยายามแบบว่าอัพให้มันตันเวลหนึ่งร้อยหรือว่าดูรีวิวช่องอื่นก่อนก็ได้ ว่ามันแบบเออถ้าอัพเวลหนึ่งร้อยแล้วเป็นไงเราจะได้ไม่ต้องเสียเพชรฟรีบางทีตัวมันไม่โหด แต่ว่าเราเนี่ยคิดว่ามัน meta ก็ไปสุ่มมาอย่างเงี้ยเออพอมารู้ทีหลังว่ามันไม่ได้โหดอะไรเลยก็เสียดายเพชรนะคะทุกคน เพราะเราไม่จำเป็นจะต้องมีครบทุกตัวก็ได้นอกจากเราเป็นพวกชอบเก็บสะสมเนาะอุ้ยใครไม่ได้ตัวนี้เสียดายแย่เลย เป็นตัวติ slow แล้วก็เป็นตัว limited อีกต่างหาก เนี่ยถึงบอกไงว่าพยายามลงไปเหอะหอคอยอะเล่นวันละตาสองตาก็ได้ เอ๊ะวันละตาสองตาไม่ใช่สิ เพราะว่าไม่น่าจะไม่ทันตอนรี ก็เล่นวันละประมาณห้า ห้าตา เออ ประมาณห้าขั้นสิ เออ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน damage สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนาะ อย่างที่เขาบอกไป แล้วก็ระยะเวลา cooldown อยู่ที่ แปดจุดสอง ระยะการโจมตีอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสอง เนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ทุกคนก็ ต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็ไว้เจอกันใน อี พี หน้านะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยเด้อ ไว้ถ้ามีตัวละครดีๆ หรือว่าเขาสุ่มตัวละครใหม่ๆได้ เดี๋ยวเขาจะมารีวิวให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไซโยนาระ เจอกันในคลิปหน้าค่ะทุกคน